สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีน้องปรายสุภาวดี
คนละปลายแล้ว
โอ้ยคนละคนคนละคนพ่อ
เอาบ่ สวัสดีน้องปลายเพชรบ้านแพง สวัสดีน้องหยือ สวัสดีน้องแหล่
เออเออ
เอามาหลาย
สวัสดีน้อง สวัสดีน้องน้ำบ่อยากอาบ อันนี้บ่อาบ อันนี้บ่อาบมากกว่าครับ เบิ่งเอาครับ
ๆแรงมากไม่พ่อผิวเรา
พ่อ เธอเดียวเท่านั้นล่ะ
มา
เป็นอย่างนี้อยู่แล้วไง
ถามก่อนพ่อถามก่อน ลาวงไปไหนตั้งหลายวัน
ลากลับไปพักผ่อนค่ะ
พักผ่อนแล้วไปทำธุระด้วย
ใช่
แฟนคลับ FC ถามหาบักหลายเลย ว่าน้องปลายไปใส่ว่าจะลงแล้ว
โอ้ยไม่ลงหรอกค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ไม่ลงหรอก
ไม่ลงหรอก เอายืนยันกับ FC หน่อย
ไม่ลงแน่นอนค่ะ
ยังอยู่
ใช่ยังอยู่ค่ะ
ที่ลาไปนี่คือไปทำธุระไปพักผ่อนด้วย
ใช่
จักมือ
5-6 วัน
5-6 มื้อมันเจ็ดมื้อเมื่อกี้
หา ไปโดนจนเขาคิดว่าลงหมดแล้ว
แต่ว่ามันลาถึงยามได้พอมันลาแต่ยามเพิ่นอันงานฝนตกเออ
ฝนตก แต่คุณโชคดีมากเลย โชคดีกว่าเพื่อน คุณไม่ได้เป็นแมวตกน้ำเหมือนไอ้นี่
ฝนตกสามเทื่อขึ้นหานสามเทื่อลงหานสามเทื่อ พอกันแช่กันแล้วว่าสวัสดีพี่น้องฝนลงหึมแล่นเขาหานบัดนี้แล่นเขาเต็น
เธอนี่โคตรโชคดีเลย
เห็นแต่คนโพสต์โอ้ยฝนตกทุกมือ
เปียก
เละว่าสัตว์ น้ำ
มือนั้นให้แต่มือเล่นอยู่ลำไปมาน่ะมื่นว่าซั่น
แมน
ย่างแห้งก็บ่ได้
วันนี้ใครมาส่ง
มันก็เลยเปียก
มากับแม่ค่ะ
แม่มาส่ง
เอามาอยู่ด้วย
เอามาอยู่ด้วยเลย
ใช่แต่ว่าถ้ามันไกลก็ไม่ได้ไปด้วย
หมายความว่ายังไงบ้านมันไกลไม่ได้ไปด้วย
ถ้าแบบ เราไปเล่นไกลเนี่ย
อ๋อ เอารถมาส่วนตัว
ไม่ค่ะ
เรานั่งรถบัสเหมือนเดิมแต่แม่มาด้วย
ใช่ ใช่แต่ว่าแม่ก็ไปกับแม่ก็ไปคนเดียวไง
ฮะ
แม่ไปคนเดียว
เอาทำไมให้แม่ไปคนเดียว
แม่เดินทางไปคนเดียวแม่บอกจะไม่ได้ไปคนเดียว
หมายความว่าโอ้ยบอกว่าเข้าใจ
บอกว่า
หมายความว่าหนูขึ้นรถบัสเหมือนเดิมแต่แม่เดินทางรถส่วน
ใช่
ประจำทาง
ใช่
อ๋อ ตามไปอย่างนี้ป่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ น้องปลาย น้องหยือ ต่อไปนี้แม่จะเป็นคนมาดูแลหนูตลอด
เอ้า
ใช่ค่ะ
โอ้ หนูก็จะสะอาดขึ้นแล้วเพราะแม่มาดูแล
เอา พ่อ
<laughs>
ฮะ เพิ่งมาเหรอ
ใช่ค่ะเพิ่งมา
เป็นไรอ่ะ
ลากลับบ้าน
เห็นลาหลายวัน
ลาไปหลายวันเลยแม่
เป็นเพราะอะไรอะน้ำไม่อาบ
ฮะแม่หูคือผมเลยไหม
ยังไงอ่ะ
แมน
ไม่ใช่ไม่ใช่เด็กคนนี้เขาไม่ค่อยอาบน้ำ
อ่ะพี่น้องคะ สิประมาณนี้ค่ะพี่น้องเจอกันคลิปหน้าขอบคุณและ
มันเป็นเอกลักษณ์ของเขา
ครับ
สวัสดีค่ะ
เอกลักษณ์ประจำตัว
ใช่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 เอกลักษณ์ที่ว่าไม่ค่อยอาบน้ำ
แล้วเวลาแต่งตัวขึ้นเวทีก็จะปะแป้งขาวแค่แขน
เออ
คอก็ไม่ทา
คอดำๆ
คอดำ
พ่อมันทาแล้วแต่ว่า มันออก
ๆมันไม่เข้าเนื้อ
<laughs> แรงนะ
แล้ววันนี้เป็นไงถึงขึ้นมาก็ยังชั่วเหรอ
ใช่ค่ะเลิกก็
ใครมาส่งอ่ะ
เริ่มหายดีแล้ว แม่มากับแม่ค่ะ
มากับแม่ เอารถอะไรส่วนตัว
มารถบัสค่ะ รถประจำทาง
โอ้ มาถูกเนาะ คิดว่าหลงป่องแล้ว
อุ้ย
รู้ไหมว่าหลงป่อง
ไม่รู้ค่ะ
หลงป่องคืออะไรรู้ไหม
ไม่รู้
หลงทาง
หลงทาง หลงป่องคือหลงทาง
<laughs> ใช่ นี่น้องปาย อ่ะ มีครับ คุณแม่จะออกไปเยี่ยมเยียนหน้าเวทีแล้ว คุณแม่เพิ่งมา คุณแม่
ใช่ ใช่ ใช่
อ๋อ อ่ะ เราก็สิ
ไปดูหน้าเวทีก่อน เอาไปเตรียม
แค่นี้แหละ กับน้องหยือแค่นี้แหละ ไปอาบน้ำไป ได้เวลาแล้ว เดี๋ยวก็ต้องแต่งตัว อย่ามองพ่อแบบนั้น ไปอาบน้ำเลย <laughs> ครับ ว่าไหนพญาละ
ครับ ครับ
ลูกพี่ มื้อนี้คือว่าแล้วแต่เว็นแท้ มื้อนี้คือแล้วแต่เว็นแท้
ครูเพิ่นสิใช้เวที ไอ้ฝึกโชว์ ไอ้ซ้อมโชว์ใหม่
อ๋อ เพิ่นเลย
ไอ้เซอร์ไพรส์ กทม.
โอ้ เพิ่นเลยขอให้เฮา
แม่นครับ
ฟ้าวตั้ง
ครับ กะบ่ได้ฟ้าวหยังกะดอกกะเดี้ย เฮ็ดงานปกตินี่แหละ
เออ บ่แม่นดอก เฮาเดินทางมา 300 กว่าโล มันเลยไกล
โอ้ 400 กว่าแม่น 405 โอ้ 47 กิโล
อ่ะ
เว้า
36 กิโล
ผมบ่ได้มาทางลัด ได้รถใหญ่แหม
โอ้ มาทางลัดบ่ได้
บ่ได้แล้ว ทางพอดีหัวรถเนี่ย
เออ
ครับ แล่นเข้าเมืองมา
อ๋อ
45 กิโลพอดี
อ้อมเนี่ยจักหน่อย แต่ก็ว่า
ครับ
ใช้เวลาแป๊บเดียว
แป๊บเดียวครับ แล่นประมาณ 35 นาที
ครับ มาฮอดถึงก็เห็นสถานที่ก็มื้อนี้ก็ โอ้ ดีใจหลายเนาะ
ครับ
แคบดีเนาะ
มายาก หม่องตั้งกับหม่องเก็บรถนั่น รถยังหาหม่องไว้บ่ได้อยู่น่ะ
ใส่
นี่
ก็แปะ แปะไว้นี่แม่
แจ้งไปไหน
แปะไว้หน้าห้องน้ำนี่แม่
สังกะสีอยู่นี่ รถอยู่ในสังกะสีเคยมีในโลก
เออ
นอนในวิกเคยมี
<laughs>
โอ้ย เจะพี่ก็ได้
เสียออกไหนล่ะบัดนี้
ออกอยู่ครับ ออกอยู่ เป็นจอง หามันออกอยู่ แล้วหมดแล้ว ส่งงาน
ส่งงานเรียบร้อย
ครับ ให้ครูเพิ่นขึ้นมาซ้อมนิดหน่อย
ครับ บัดนี้เหลือแต่ทีม
แล้วเหลือแต่อาจารย์
อาจารย์นักดนตรีแล้ว
ครับ ขึ้นมาตั้งเครื่อง
ครับ
มื้อนี้บ่มีฝน ปลอดฝน
แน่นอน
1000% ครับ เอาขอน้อยๆ ของเอ็ดดี้
ให้เบิ่งขอน้อยๆ
ขอเมียอยู่ครับ บ่มี บ่มีครับ พี่น้องบ่ต้องเอาเตรียมหยังมาเลย
ครับ
ครับ พกแต่เงินมา 100 ครับ เออ แล้วกับตังค์มาซื้อเบียร์ ซื้อบัตร ที่เรานะ
เออ กับสาดเสื่อ
ครับ แม่นครับ มาแค่นั้น
ยืนยันได้
แม่น ที่เหลือ
เอาขอเอ็ดดี้เป็นประกัน
ครับ ถ้าตกนี่มาเอาค่าบัตรคืนกับผม บ่มีครับ
ครับ
ระยะ 2-3 มื้อเนี่ย สบาย
สบาย
ครับ สบาย
ลงกรุงเทพฯก็สิสบายกันเนาะ
บ่รู้ อันนั้นผมบ่ได้เบิ่งไปฮอดพุ้น
โอ้
แต่สองสามมื้อนี่ แต่มื้อวานน่ะเนาะ โอ้ ฝนตกบักแฮงอะ คนบ่หนีแล้ว
ลำปลายมาศเนาะ
สุดยอด
กะคัก
โอ้
ภูเขียวกะคัก
ภูเขียว แล้วก็มาเจอเมื่อวานนี่
เออ
โอ้ สุดยอด
แต่เมื่อคืนนี่สุดยอดอีหลี คนบ่หนีเลย
ภูเขียวก็บ่หนีนั่นแหละ บ้านผม โอ้ สุดยอด ชัยภูมิ มักหมอลำละ
นี่แหละครับบรรยากาศยามแลงๆครับ เดี๋ยวจักหน่อยพี่เอดีก็สิขึ้นไปถ่ายรีวิวข้างเทิงครับ
ผมถ่ายแล้วก่อนแล้วผม
เอาบ่
ผมส่งแต่ 5 โมงแลง
ป๊าด
มันแล้วแล้วเนาะ รอแต่เอาทัดขึ้นซื่อๆเนาะ
ช่องไอดีครับ ชอบรีวิวพุ้นละครับ พุ้นละครับ นั่งร้านโต๊ะสุดท้ายพุ้นละครับ รีวิวสถานที่บรรยากาศงานของคืนนี้ มุมที่ผู้ใดยูทูบของสาวน้อยบ่สามารถเฮ็ดได้ พี่
ชวนผู้ใดขึ้นไปก็บ่มี บอกว่าขึ้นทางพุ้นก็ดี ก็บ่มีผู้ใดไป
เออ ไปโลด ไปโลด ผู้เดียว ไปโลด พี่เอดีลาวขึ้นไปผู้เดียวครับ ช่องผู้เดียว ที่สามารถถ่ายมุมนี้ให้พี่น้องแฟนคลับ FC ได้เบิ่ง เอาฝากช่องนะ
ครับผม ฝากช่องบ่หลับบ่นอนลำเพลิน Official ครับ ตอนนี้ใกล้ฮอด 70,000 แล้วพี่น้อง
โอ้ แจ๋ว
ครับ ให้ไปแล่นนำทันเสี่ยบี้นะ
ครับ
ครับ แล่นนำ
<laughs> เอามา มา มา เอาพี่น้อง
ครับ เดี๋ยวไปหาหม่องเก็บรถกันพี่น้อง
ครับ ครับ สวัสดีครับ มื้อแลงฟ้าวมาเด้อพี่น้องเด้อ สถานที่คับแคบ มาก็หาหม่องหลับหม่องนอน หม่องนั่งตั๊ว เบิ่งหมอลำมื้อแลง ยืนยันว่าฝนบ่ตกแน่นอนครับ เอาคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องเสี่ยบี้ ท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆ ด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ